ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ก็ยังอยู่ที่ชลประทานครับอำเภอศรีขอรภูมิครับ ก็เป็นงานลอกชลประทานครับวันนี้จะพามาดูครับ CAT 330D ก็แพ็คคู่ครับ ฝั่งนู้นก็เป็น วอลโว่ครับ ก็ลอกชลประทานครับ ที่อำเภอศรีขอรภูมิครับ ก็ลมอาจจะแรงหน่อยครับก็ต้องขออภัยครับที่มีเสียงลมครับ ก็ รถดำก็จะเป็น10 ล้อครับISUZU ก็เป็น10 ล้อทั้งหมดเลย เป็นรถของ กรมชลประทานครับ มาแล้วครับ10 ล้อ กับแคทครับ อ๋อเป็นไรอ่ะใส่เกียร์ไม่เข้าเหรอ จอดปุ๊บนิ่งเลยอ๋อได้แล้ว CAT Cat ครับ 330D ครับ ครับต่อคิวอีกขั้นครับ สวัสดีครับ เสี่ยโต้งรถดำซิ่งครับฝากติดตามด้วยครับ เสี่ยโต้งรถดำซิ่งครับผม ก็ โชเฟอร์ครับถามชื่อช่องครับชื่อช่อง YouTube ครับ ก็ให้ถ่ายดูฝั่งนี้เนาะฝั่งนู้นผมไปไม่ได้ครับแฉะ ฝั่งนู้นแฉะฝั่งทางขุดครับก็ยืนได้ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ดินแห้ง ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็รุ่นนี้ บุ้งกีจะเล็กกว่าวอลโว่ครับ วอลโว่คันที่ผมถ่ายคลิปที่แล้วครับ ปล่อยตัวแล้ว ก็ถ้ามีเสียงลมรบกวนก็ต้องขออภัยครับลมแรงครับผมอยู่ที่สถานที่โล่งๆครับ ลมอาจจะแรงหน่อยครับ โอ้คันนู้นครับ วิ่งได้ <laughs> มิดคันเร่งครับคันเร่งจมเลยคันนั้นอ่ะ ก็จะล้างบุ้งกีหรือเปล่า ล้างดินครับเป็นดินเหนียวครับ ก็รถก็มีหลายคันครับ ก็ มีอยู่ฝั่งนู้นอีกครับ ฝั่งนี้อีก ก็อาจจะถ่ายไม่ครบครับ เยอะเกินครับ <laughs> มาแล้วมาแล้ว ก็กล้องอาจจะสั่นหน่อยเนาะไม่มีกันสั่นเนาะ ก็กล้องไม่มีกันสั่นก็ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับ มาแล้วมาแล้ว ครับตามกันมาเลยครับสองคัน ก็วิ่งรวดเร็วทันใจครับ เหยียบอย่างเดียวว่างั้นครับ <laughs> นี่ครับทีมงานคุณภาพครับต้องนี่ครับ ต้องรวดเร็วทันใจ ก็ งานก็อยู่มาหลายเดือนแล้วครับ น่าจะ 3-4 เดือนแล้วแหละครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับก็ไม่คงจะไม่เสร็จง่ายหรอก ก็เหลือเยอะครับ ดินที่ยังไม่ได้ลอกก็เยอะครับ ก็หลายร้อยไร่เลยครับ น้องเนี้ย ครับเต็มแล้วครับ ปล่อยตัวแล้ว ครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยครับ ก็มีเพจเสี่ยโต้ง สามช่าครับเพจ Facebook ครับก็ฝากติดตามด้วยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ